ยเด็กจะขนหญ้าไปแล้ว ไอรีนเดิน
เลี้ยงไหมเลี้ยงวัวสักตัวไหม เอาไหม
เลี้ยงวัวบ่ไอรีน
เลี้ยงวัว
เลี้ยงคนก็เหนื่อยแล้วให้เลี้ยงวัวเหงื่อแตกเต็มเลย เออนั่งดีๆไม่เอาขาขึ้น
เอาแบบนี้ดีกว่า
เดี๋ยวขามันหัก ยืนเลยขึ้นยืน เออ อย่างนั้นแหละ เตรียมพร้อม
เลย
ไปทางไหน
ไหนล่ะ
นู่น
ไปเปิดประตูให้ยาย
เปิดประตูให้ยายตาเร็ว
ก็ปิดประตูไปจับดีๆนะจับดีๆนะ
โต
จับแล้วจับแล้ว
จับดี
จับแล้วจับเส้นอยู่
ดี
วิ่งโต
เปิดแล้วก็ปิดหมามันวิ่งออกไป มันไม่บอกหนูจะไปบอกใครเหรอลูก
วิ่งเลยโตยายตาเร็วๆไอรินไม่ต้องไปหรอกยายตาเมื่อยนะลูก
ไปก็มันไป อยากไปน้ำ อยากนั่งรถ อยากขึ้นรถเข็น
บ๊ายบายไอริน บ๊ายบาย เด็กขนหญ้าไปเลย
ดีนะ
จับดีๆนะ จะเสียวตอนลงคูนะไอริน